ตอนนี้เรามาลอง test นะฮะกับเจ้า S9 lumix S9 ตอนนี้ผมเปิดเป็น MP4 Lite ก็คือประมาณ 4K เปิดกันสั่น High เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในหลัก ของ Moody Warm ก็เดี๋ยวดูภาพต่างๆนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างด้วยสภาวะที่แสงน้อย ตอนนี้ผมเซตไว้ตอนแรกอะตั้งเป็น AFC มันหลุดเยอะมาก พอเป็น AFS เนี่ยซิงเกิลมันก็เลยจำง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นทีบางอย่างเนี่ยไอตัวนี้มันอาจจะไม่ได้แบบเป็นกล้องที่ฉลาด อาจจะต้องแบบพอมีความรู้เรื่องกล้องในการเซตนิดนึง แล้วตอนนี้เสียงไมค์คือเสียงจากตัวกล้องเลย ผมก็ตั้งเป็น-10 เดซิเบลเป็นไงบ้างเสียง เล่นอะไร ไม่เล่นอะไร ทำอะไร โอ้ยตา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 ยตอนนี้ผมจับแค่ตัวกล้องนะไม่มีขาตั้งอะไรเลย มือจับตัวกล้องแล้วก็ช้อนเลนส์เอา จริงๆคนเดียวเนี่ยเอาไป vlog เนี่ยด้วยเลนส์คิดเดิมๆผมว่าโอเคนะ เลยสบายได้เลย แต่ว่าถ้าว่าสองคนอาจจะดูแน่นนิดนึง ก็ลองดูเสียงเป็นไงบ้าง
เสียงเป็นไงบ้าง
พูดดิ
เสียงเป็นไงบ้าง
เราต้องฉีกเป็นคนเสียงเบา ตอนนี้เราก็เดินอยู่ตรงเนี่ยสะพานลอย มาฝึกใช้ชีวิตอยู่บนสะพานลอยไว้ก่อน
มีแก้วขาดแก้วนึงขาดไป
<laughs> โอเคประมาณนี้อันนี้ทิ้งท้ายด้วยสี เดิมๆนะครับไม่ได้ใช้หลัดละเป็นไงชอบสีไหนมากกว่าอันนี้คือสีเดิมๆจากตัวกล้องเลยพานาก็ยังคงเป็นพานานะเผลอๆคนอาจจะชอบสีนี้มากกว่า สีเมื่อกี้เป็นไง
อะไรอ๋อสีกล้องเหรอ สีเมื่อกี้เป็นไงวะจำไม่ได้
จำไม่ได้ โอ้เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะ สรุปแยกออกไหม
ออก
ชอบไหนมากกว่า อ๋อแสดงว่าเป็นคนที่ชอบให้ถอยมีย้อมสีใช่ไหม
อันนี้มันชัดเกิน
อ๋อชัดไปโอเคเข้าใจแล้วประมาณนี้ ลองดูครับอันนี้ลองเทสให้ดูเล่นๆแต่ว่าแสงน้อยเลยเนี่ย